Bitch, I wanna party like Chris Farley.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับช่อง Anyting I do นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวของเล่น Mcdonald นะครับท่านผู้ชม เราก็มาดูชิ้นแรกกันเลยนะครับ ชิ้นแรกนี่ก็เป็นโมเดล Mr. Kaizu นะครับ เขียนว่า Everything also number one นะครับ น่าจะแปลว่าทุกอย่างคือที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็ Mr. Kaizu ถือไอติมแล้วก็น้ำของ McDonald นะครับ สภาพก็ปานกลางนะครับ ด้านหลังเขียนว่า 101% ไคสุนะครับ อันนี้ผลิตเมื่อปี 1993 นะครับ ถือว่างานเก่าเลยนะครับ มันไม่ค่อยโฟกัสนะครับกล้อง ชิ้นนี้ก็เอาไว้ตั้งโชว์นะครับ แล้วก็สามารถหมุนได้นะครับ ชิ้นนี้ผมได้มาในราคา 20 บาทนะครับ แล้วก็ไปดูชิ้นต่อไปกันเลย ตัวนี้ก็เป็นโมเดล Mr. Kaizu อีกแล้วนะครับ เขียนว่า Everything also I want ทุกอย่างฉันต้องการนะครับ นี่ก็เป็น Mr. Kaizu ถือถุง McDonald นะครับ ด้านในก็มีน้ำแล้วก็ เหลืองๆนี้น่าจะเป็น กล่องเฟรนช์ฟรายไม่ก็เบอร์เกอร์นะครับ สภาพปานกลางอีกแล้วนะครับ ตัวนี้ อยู่ท่าโก้งโค้งนะครับ ตัวนี้ก็สามารถหมุนได้นะครับท่านผู้ชม หมุนได้เหมือนตัวเมื่อกี้เลย นะครับ จะตั้งแบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่มีตัวอักษรนะครับ ว่าจะตั้งเฉียงๆหน่อยก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมได้มาในราคา 20 บาทนะครับ แล้วก็ไปดูตัวต่อไปกันเลย ตัวนี้ก็เป็นโมเดล Happy Meal นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของกล่อง Happy Meal นะ ตอนนี้ก็ของไม่ครบนะครับ มีแค่ตัวนะครับ ตัวเสริมมันของเสริมมันไม่มีนะครับ ชิ้นนี้ ก็เอามาตั้งโชว์นะครับ ตอนนี้ก็เป็นลายที่มันโดนสาดสีใส่นะครับ ครับแขนขยับได้ครับผม เนี่ยให้มันนั่งก็ได้นะครับ นี่ครับ สภาพก็สภาพดีนะตอนนี้ ผมได้มาในราคา 20 บาทนะครับ แล้วก็ไปดูชิ้นต่อไปกันเลย ตัวนี้ก็เป็นของเล่น รูป Happy Meal อยู่แล้วนะครับ นี่ก็เป็น Happy Meal ทำปากจูนะครับ ตัวนี้สภาพดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมแกะมาจากมือหนึ่งนะครับ ไม่น่าแกะเลยครับ เสียดายท่านผู้ชม อันนี้ก็หมุนไม่ได้นะครับ แขนขยับได้ครับ ตอนนี้ให้มันนั่งไม่ได้ครับผม แล้วก็อันนี้ครับ ที่เสริมมันมีนะครับ มันก็จะถือนะครับ สักครู่ครับท่านผู้ชมจำไม่ได้แล้วว่ายังไงนี่ครับ มันถือนะครับ ใส่ผิดด้านครับใส่ที่มันมีรูน็อตก็ไม่เป็นไรนะครับ ชิ้นนี้ผมก็ได้มาในราคา20 บาทนะครับ เราก็ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ ชิ้นนี้ก็เป็นรถของ McDonald นะครับ อันนี้ก็สติกเกอร์มันไม่ครบแล้วนะครับท่านผู้ชมมันจะมีที่ล้อด้วยนะครับ นี่จะเป็นรถส่ง McDonald นะครับเนี่ยครับด้านหลัง มีตา McDonald นะครับเป็นตัว M สติกเกอร์รถมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม มันมีลานนะครับ ถอยหลังแล้วมันก็วิ่งนะครับ ถือว่าแรงอยู่ทีเดียวนะครับท่านผู้ชม สภาพก็ปานกลางแล้วนะครับตอนนี้ ชิ้นนี้ผมได้มาในราคา20 บาทนะครับแล้วก็ไปดูชิ้นต่อไปกันเลย อันนี้ผมก็ขอรีวิว2ตัวเลยนะครับเป็นมิสเตอร์ไคสุแบบไม่มีฐานนะครับเอาไว้ตั้งโชว์อย่างเดียวนะครับ2ตัวนี้ นี้ก็ใส่ถุงมือหิมะนะครับถุงมือกันความหนาวนะครับ แล้วก็ใส่เสื้อเฟรนช์ฟราย McDonald นะครับ สภาพก็ถือว่าสภาพดีทั้ง2ตัวนะครับ เอาไว้ตั้งโชว์ได้อย่างเดียวครับ ชิ้นนี้ก็ชู2นิ้วทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็เสื้อก็เหมือนแฮมเบอร์เกอร์นะครับ สภาพก็ดีเหมือนกันนะครับ ด้านหลังก็สะพายกระเป๋าเป็นกระเป๋าเป็นแก้วน้ำนะครับแก้วน้ำของ McDonald นะครับ สองชิ้นนี้ผมก็ได้มาชิ้นละ10 บาทนะครับ แล้วก็ไปดูชิ้นต่อไปกันเลย ชิ้นนี้ก็เป็นของเล่นรถแฮมเบอร์เกอร์ McDonald นะครับ สภาพก็ปานกลางนะครับสติกเกอร์ก็ไม่ครบนะครับเมื่อก่อนสติกเกอร์ล้อนี่ครบนะครับแล้วก็มันก็ลอกหายไปแล้วนะครับ ด้านหลังก็เป็นป้ายทะเบียน McDonald นะครับ สภาพก็ถือว่าสวยทีเดียว อันนี้ก็มีลานเหมือนคันเมื่อกี้นะครับ ถือว่าแรงเช่นกันครับ คันนี้ผมได้มาในราคา20 บาทนะครับ เราก็ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ ชิ้นนี้ก็เป็นโมเดลรถกระบะเฟรนช์ฟรายนะครับเป็นกระบะแต่งเลยนะครับแต่งเฟรนช์ฟรายนะครับ สติกเกอร์ก็ไม่ครบนะครับขาดแค่อันเดียวนะครับ สภาพนี้สภาพแบบดีจัดเลยนะครับไม่ติดเหลืองนะครับรอยก็แทบไม่มีนะครับ แล้วก็ขาวๆเลยนะครับ เนี่ยสติกเกอร์อันนี้จะหลุดแล้ว อันนี้ก็มีลานเหมือนคันเมื่อกี้เช่นกันนะครับ นี่ครับ คันนี้ก็น่าจะแรงที่สุดแล้วนะครับ ที่แรงที่สุดก็เพราะว่าเป็นกระบะแต่งครับ นี่ครับแรงมาก รถคันนี้ผมได้มาในราคา 20 บาทนะครับ แล้วก็ไปดูชิ้นสุดท้ายของคลิปนี้กันเลย ชิ้นสุดท้ายของคลิปนี้ก็เป็นโมเดล Mr.Kaizu นะครับผม เขียนว่า everything everything also one extra ต้องการแบบทุกๆอย่างต้องการแบบโคตรๆนะครับ ภาษาแปลนะครับ ตอนนี้ก็สภาพดีนะครับ ตอนนี้เป็น Mr.Kaizu จะกินอาหารนะครับ อาหารของ Mcdonald นะครับ ก็มีน้ำเฟรนช์ฟรายกับเบอร์เกอร์นะครับ หมุนได้นะครับอ๋อท่านผู้ชมตอนนี้หมุนไม่ได้ครับ ต้องขออภัยนะครับ ชิ้นนี้ผมได้มาในราคา 20 บาทนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมก็ได้รีวิวของเล่น Mcdonald ไปทั้งหมด 10 ชิ้นนะครับ ก็จะเป็นพวก รถแล้วก็เป็นพวกโมเดล Mr.Kaizu แล้วก็ Happy Meal 2 ตัวนะครับ สภาพก็ถือว่า ดีเกือบทุกตัวนะครับผม เป็นมือสองทุกชิ้นเลยนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ